ถ้าคลิปนี้ถึง 10,000 ไลค์ผมจะเอารถใหม่ป้ายแดงแม่ไปทำทรงเชง
เบื่อแล้วสายลุงอยากจะลองเปลี่ยนแนวเซอร์ไพรส์แม่บ้าง เวฟ 110 คันนี้ซื้อยังไม่ถึง 3 เดือนเลขไมล์เพิ่งแค่ 600 จะเอารถแม่ไปทำได้ก็ต้องเอาใจแม่ก่อน เห็นแม่ทำงานเหนื่อยส่งเราเรียนมาทั้งชีวิตวันนี้ผมขอตอบแทนพระคุณแม่หน่อย ครั้งนึงตอนเป็นเด็กผมเคยสัญญาว่าโตขึ้นมาจะพาแม่ไปเที่ยว ตอนแรกก็เกือบจะลืมคำสัญญาแต่ดันไปเจอรูปที่ถ่ายวัยเด็ก ตอนนั้น 7 ขวบผมก็ได้ไปเที่ยวทะเล พอโตขึ้นมาผมก็ติดแต่ไปเที่ยวกับเพื่อนตามภาษาวัยรุ่น จนเกือบลืมไปว่าไม่เคยพาแม่ไปไหนเลย นอนคิดไปน้ำตาก็จะไหลเลยตั้งใจจะพาแม่ไปเที่ยวเขาใหญ่ จริงๆ ผมไปทำงานนั่นแหละครับ แต่เขาให้ผู้ติดตามไปได้หนึ่งคน แม่ก็ดีใจตื่นเต้นพาผมตื่นตั้งแต่ตี 3 เดินทางประมาณ 5 ชั่วโมงเพื่อไปร่วมทริปเที่ยวเขาเรามันเท่ของทางสยามคูโบต้า แม่ใครเป็นบ้าเวลาขึ้นรถต้องซื้อพวงมาลัยไหว้แม่ย่านาง เพื่อความสบายใจก็เชิญตามสบายเลยครับ แม่เดินทางไม่นานก็ถึงแล้ว ครั้งแรกที่เคยมาที่พักเขาใหญ่ยิ่งใหญ่อย่างกับปราสาท ผมนึกว่าพระราชวัง เมอร์เวนพิกรี